มาตรา 189 คดีมโนสาเร่ คือ อนุ 1 คดีที่มีคำขอให้ปลดเปลื้องทุกข์อันอาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ไม่เกิน 300,000 บาท หรือไม่เกินจำนวนที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา อนุ 2 คดีฟ้องขับไล่บุคคลใดๆออกจากอสังหาริมทรัพย์อันมีค่าเช่า หรืออาจให้เช่าได้ในขณะยื่นคำฟ้องไม่เกินเดือนละ 30,000 บาท หรือไม่เกินจำนวนที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา มาตรา 190 จำนวนทุนทรัพย์หรือราคาอันพิพาทในคดีนั้น ให้คำนวณ ดังต่อไปนี้ อนุ 1 จำนวนทุนทรัพย์หรือราคาทรัพย์นั้นให้คำนวณตาม คำเรียกร้องของโจทก์ส่วนดอกผลอันมิถึงกำหนดเกิดขึ้นในเวลายื่นคำฟ้องหรือค่าธรรมเนียมศาลซึ่งอาจเป็นอุปกรณ์รวมอยู่ในคำเรียกร้อง นั้น ห้ามไม่ให้คำนวณ รวมเข้าด้วย อนุ 2 ใน กรณีมีข้อสงสัยหรือมีข้อโต้แย้งจำนวนทุนทรัพย์หรือราคานั้น ให้ศาลกะประมาณตามที่เป็นอยู่ ในเวลายื่นฟ้องคดี อนุ 3 คดีอันเกี่ยวด้วยทรัพย์สิน ที่มีข้อหาหลายข้อ อันมีจำนวนทุนทรัพย์หรือราคาไม่เกิน 40,000 บาท หรือไม่เกินจำนวนที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา ให้ รวมจำนวนทุนทรัพย์หรือราคาเหล่านั้นเข้าด้วยกัน แต่ถ้าข้อหาเหล่านั้นจะต้องเรียกร้องเอาแก่จำเลยหลายคน ถึงแม้ถ้ารวมความรับผิดของจำเลยหลายคนนั้นเข้าด้วยกันแล้วจะไม่เป็นคดีมโนสาเร่ก็ตามให้ถือเอาจำนวนที่เรียกร้องเอาจากทรัพย์สิน ที่เรียกร้องเอาจาก ขอไปค่ะที่เรียกร้องเอาจาก จำเลยคนหนึ่งหนึ่งนั้นเป็นประมาณแก่การที่จะถือว่าคดีนั้น เป็นคดีมโนสาเร่หรือไม่ มาตรา 191 วรรคหนึ่ง วิธีฟ้องคดีมโนสาเร่นั้น โจทก์อาจยื่นคำฟ้องเป็นหนังสือ หรือแถลงข้อหาด้วยวาจาต่อศาลก็ได้ ขออภัยค่ะ191 วรรคหนึ่งไม่ใช่อนุหนึ่ง วิธีฟ้องคดีมโนสาเร่นั้น โจทก์อาจยื่นคำฟ้องเป็นหนังสือหรือมาแถลงด้วยวาจาต่อศาลก็ได้ วรรคสองในกรณีที่โจทก์ยื่นคำฟ้องเป็นหนังสือ หากศาลเห็นว่าคำฟ้องดังกล่าวไม่ถูกต้อง หรือขาดสาระสำคัญบางเรื่อง ศาลอาจมีคำสั่งให้โจทก์แก้ไขคำฟ้องในส่วนนั้น ให้ถูกต้อง หรือชัดขึ้นก็ได้ วรรคสามถ้าโจทก์มาแถลงข้อหา ด้วยวาจาดังกล่าวแล้ว ให้ศาลบันทึกรายการแห่งข้อความเหล่านั้นไว้ อ่านให้ โจทก์ฟัง แล้วให้โจทก์ลงลายมือชื่อ ไว้เป็นสำคัญ มาตรา 192 วรรคหนึ่ง เมื่อศาลเห็นว่าคดีที่ฟ้องไม่ใช่คดีมโนสาเร่และศาลนั้นมีเขตอำนาจที่จะพิจารณาคดีนั้นอย่างคดีสามัญได้ ถ้าคดีนั้นได้ฟ้องโดยคำแถลงด้วยวาจา ก็ให้ศาลมีคำสั่งให้โจทก์ยื่นคำฟ้องเป็นหนังสืออย่างคดีสามัญ แต่ถ้าคดีนั้นได้ยื่นคำฟ้องเป็นหนังสืออยู่แล้ว ห้ามมิให้ศาลออกหมายเรียกอย่างอื่นนอกจากที่บัญญัติไว้สำหรับคดีสามัญ วรรคสองถ้าคดีนั้นไม่เป็นคดีมโนสาเร่ต่อไป เนื่องจากได้มี คำฟ้องเพิ่มเติมอื่นเข้ามาภายหลังและศาลนั้นมีเขตอำนาจที่จะพิจารณาคดีอย่างคดีสามัญได้ ก็ให้ศาล ดำเนินการพิจารณา ไปอย่างคดีสามัญ วรรค 3ในกรณีใดกรณีหนึ่งดังกล่าวมาแล้ว ถ้าศาลไม่มีเขตอำนาจพิจารณาคดีนั้นอย่างคดีสามัญ ให้ศาลมีคำสั่งคืนคำฟ้องนั้นไปเพื่อยื่นต่อศาลที่มีเขตอำนาจ วรรค 4ในกรณีที่จำเลยฟ้องแย้งเข้ามาในคดีมโนสาเร่ และฟ้องแย้งนั้นมิใช่คดีมโนสาเร่ หรือในกรณีที่ศาลมีคำสั่งให้พิจารณาคดีสามัญร่วมกับคดีมโนสาเร่ ให้ศาลดำเนินการพิจารณาคดีมโนสาเร่อย่างคดีสามัญ แต่เมื่อศาล พิจารณา ถึงจำนวนทุนทรัพย์ ลักษณะคดี สถานะของคู่ความ หรือเหตุสมควรประการอื่น แล้วเห็นว่าการนำบทบัญญัติในหมวดนี้ไปใช้บังคับ แก่คดีในส่วนของฟ้องแย้ง หรือคดีสามัญเช่นว่านั้น จะทำให้การดำเนินคดีเป็นไปด้วยความรวดเร็วและเป็นธรรมแก่คู่ความทุกฝ่าย ก็ให้ศาลมีอำนาจพิจารณาคดีในส่วนของฟ้องแย้งหรือคดีสามัญนั้น อย่างคดีมโนสาเร่ได้ วรรค 5คำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งของศาลตามวรรค 4ไม่กระทบถึงค่าขึ้นศาลที่คู่ความแต่ละฝ่ายต้องชำระอยู่ก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งเช่นว่านี้